วยดิ เขาก็ทำให้คน
หนูจะถ่ายต้นคริสต์มาสแต่มันสูงเกิน
ถ่ายเนาะ เขาก็ถ่ายเขาก็ทำให้คนถ่ายแต่อันเนี้ย
แย่มาแล้วหนูถ่ายต้นคริสต์มาสให้
โอ้สวย ให้สกายถ่ายรูปสวยว่ะถ่ายให้ยายที่ถ่ายให้ยายหน่อยยายยืนแล้ว
อืม
มาถ่ายต้นคริสต์มาส
น่ะ
โอ้โห ถ่ายยายหน่อย
สวยมากเลยโอ้โห
มันยายยืน
มานี่
อ่ะ
ถ่ายยายคนเดียวก่อน
ถ่ายยายคนเดียวก่อน
อืม
เออโอ้โห
<chuckles>
แล้วคือไปตัดเดี๋ยวขอดูรูปหน่อยขอดูรูปยายหน่อย
<chuckles>
โอ้โหสวยซะด้วย
<laughs>
ให้ยายดูให้ยายดู
ไหน โอ้ดีจัง <laughs>
ไหน มันดับไปแล้ว
ขาหัวเต็มเลย
เออ เออ
ขาหัวเหอะครบถ้วนเลยเนี่ย ดูดิ
<chuckles> อืม
เออใช้ยายถ่ายรูปยายใช้ถ่ายรูปได้แล้วเนี่ยถ่ายเป็นแล้วเนาะ
<chuckles> อืมอืม สวยพี่น้องโอ้
กดดิ
ถ่ายวิวบรรยากาศเดี๋ยวจะพาไปดูตรงดาว มันจะมีตรงดาวแล้วก็มีไฟ ถ่ายให้ดูด้านหน้าแล้วก็ถ้าว่าจะให้ถ่ายให้ดูยายแก้วด้วยเนี่ย มันจะไม่เห็น เดี๋ยวเห็นทางเข้า มันก็วิวสวยพี่น้องก็ตกแต่งทำให้เราถ่ายรูปได้สวย ต้อนรับคริสต์มาสคริสต์มาส คริสต์มาสโรบินสัน ไงเนี่ย คริสต์มาสโรบินสัน จะได้ มามันเห็นไหมพี่น้องโอ้ยดาวเห็นไหมรูปดาวเนี่ย สวยมากเห็นไหม เนี่ย ให้แก้ถ่ายรูปกัน ถ่ายดาว ซุ้ม มันก็จะเป็นสวย สวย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  เห็นไหมปากประตูทางเข้า ก็จะให้อย่างนี้แล้วก็จะให้เราเดิน เข้าไปถ่าย ให้เราเดินเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยพี่น้อง เห็นบ่มันก็เป็นบรรยากาศเป็นไฟ ให้เราได้ถ่ายให้ เราได้ ชมภาพบรรยากาศที่สวยงาม เห็นไหม ภาพสวยงาม
พี่ถ่ายได้สูงเดินลองไปยืนพี่ทำให้ดู
เร็ว
แค่แป๊บเดียว
ถ่ายใครอ่ะ
ถ่ายนี่นะ
เดี๋ยวลงเฟซได้ตอนนั้นยืนเฉยๆให้หนูดูถ่าย
สวยไหม เดี๋ยวจะอ้อมไปด้านข้าง สวย คริสต์มาส คริสต์มาส นู้น สวยสดงดงาม ไปตามท้องเรื่อง สวยสดงดงามไปตามท้องเรื่องจริงๆ เอ้ย มา ดูนะ โอ้โห สวยสวยมากๆ เลย ซุ้ม ตอนนี้เดี๋ยวก็ เดี๋ยวเราก็จะไปก่อนเด้อพี่น้อง สวยมากเลยอะ ฮะ โอ้ ถ่ายสวย อ่ะ ต่างคนต่างถ่ายกัน โอ้โห โอ้โห ต่างคนต่างถ่ายกันว่ะ เออเหอ เออเหอ เออ ต่างคนต่างถ่ายกันว่ะ นั่น เอาสิ เอา เอาสิ เอาสิ เอา โอ้โห
น้ำมันบอ
โอ้โห เอาใหม่วะ เอา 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 โอ้โห
เก่งเลย